จบกับซองไอ้กองซิ่งอีกแล้ว เจอคลิปต่อไปครับ ตามคันเดียวแล่นไปแล่นมา อีก เออ อ่ะสองตักละน่าเบิ่งครับพี่น้องว่าเพิ่นได้จักตัก
โอ้รายการ
เนาะ สามตักละ ทีมงานปลาลาด ไปสนใจไปยังได้ดีติดต่อแล้วถนนน้อยปลาลาด
ได้ดินอยากได้รถแมคโคร
โคเล็กเนาะ
โอเล็กไปจกหยังก็ยังได้
ใครอยู่มีคนขับสองคนเนาะมัน
เออควายมันเมื่อย
เออ
คนเดียวเนี่ยขึ้นรถลงเนอะ
กี่ผู้เดียวเนาะ เออ
ลุงเด่นมาครับใครผู้หนึ่งไปผู้หนึ่งมา
เออ
นี่เราเมื่อยแล้ว
เอาจากตักเลยสี่ตักห้าตัก เจ้าก็หาคำมาเฮ็ดนี่บ่เนี่ย
เออ เดินเรามาแล้วก็ไปหลายงานแล้วนะ
บ่
ไปหลายงานแล้วล่ะ ทุกชาทุกอย่างหลายงานแล้ว
อาจจะพูดเลยเนาะ
ยืนจริง ยืนแฮกมันบ่เพียงกันเตะเราไปนึ่ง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  ต้องเป็นพอดี ยืนเนี่ยน้ำกันนะตรงนี้
เออโยกเลยเนาะ
เออ ดีเลยมอบ ครับ ตรงงานกับวิ่งด้านด้านเลยเรา
มันมือแล้ววะมันนี่เนาะ
มันมือ
มือไหนอยู่ รถเท่าไหร่ดิขาย
200
200ละ
ค่าได้หน้ากะ3 บาท
เอาบาท
เดี๋ยวลด180เลย
ได้ภายในน่ะ
ไว้นะ
โอ้
ลุงก็ได้3
โอ
บาทลดละ 3 ละ3
้ โอ้ได้ติ้วกับตัวดิเนาะ
ตื้มกันค่าแรงพร้อมค่าอะไรนะ
โอ้ได้หลายแล้ว
บอกควันหาควันเอาเด้อ
ไปหางานได้ก็เอารถ
ลดละ9 บาท9 บาท
เอาจากตักไปพี่น้องไอ้ลืมละ แล้วว่าเต็มรถกูละ ทีมงานนี้โบห่วงนิดทีมงานนี่อัดเต็มที่ อ่ะเต็มแล้ว โอ้บอกได้บ่
ยูด้าเขาเรียกว่าเรายูด้า
อยู่ดักนะ โอ้ไปได้ไปได้โอ้แรงแรงแรง เอาไปแล้วพี่น้องเลย ไอ้เขียวมรกตเอา ไปอยู่ไปลงบ่อยืน ในนา ลงบ่อเซ็ต รถ โมหร้อยแล้วรถ เก่าดินมาไว้ครับรอรถดำ ดำคันเดียว ลงจริง ดอกนามาตะพูดให้ได้3-4ให้ หลอกมันนี่บ้า น่าจะหลอกมัน เจ้าของนามาแล้ว ของให้ครับ ลอกเหมือนเลยบอสเนี่ย โอ้ หลอกเหมือนเลยครับ หลอกนา อะไรลง YouTube ยูทูบเบอร์ <laughs> ใส่คนเบิ้งรอดยอดวิวเอา มัน น้ำบดีบ่มันแรงเนาะ
มันนั่นโยอยากให้มันแห้งลงจากไอ้นี่นะ
โอ้
มันน้ำมันบังอยู่โคปีอยู่ดอกแต่ว่าอยากให้มันไหลลงให้มันหมดมันแห้ง
โอ้แต่
มันสยาง
มันสูงเท่ากัน
เออ
เติมคันน้ำหรอก ลอกหัว
ฮะ
เดี๋ยวจะเติมให้ยันหัวเทพอเท่าเดียว
จะว่าแล้วจะว่านะบอกแล้วครับนึงหัน
เดี๋ยวจะเติมให้
เวลาว่างเราขึ้นไปแล้วจุกไอ้น้ำแจอันต่อไม่ออกเนี่ย
ต่อไม้มองเด็ก
น้ำแจทั้งไงนี่แหละทั้งข้าง ทั้งหน้า
ถ้ามันได้อยู่เฮ็ดน้ำมันเบิ่งเดี๋ยวจะบอกมันไว้อยู่
บ่เฮิงบ่เฮิงกะคันแม่นว่างมัน เลิกเป็นเลิก
โอ้ยมันเล่นมาเล่นมาเรียกไปคุณสา
นั่นแหละเด้อ
คุณสาสองสามมือเลย
บอกว่าพื้นเหรอ คันมันว่างช่วงที่เฮ็ดนี่แหละ ถ้ามันว่าเมื่อกี้นี่ไอ้เหรียญอยู่หันบอกว่า
ไปเล่นกี่ตุ่ม ไอ้ได้ว่าง5-6 โลเยี่ยน
อยู่ที่ไหน
ลาบักตาลเต็มห้วย
มา
อืม
พากันมาต้มกินพวกลูกลอกกินกันสองมือเนียนอยู่ว่าคืนนี้ใบ
ต้ม ต้มอยู่ใส่ต้มอยู่เงิน
เฮือนลาดนั่นแหละ คืน
ขนาด
โอ้
นั้นก็กินกันเบิด
เออ
ขวดใหญ่ครับบงน้อย
และนั่นแน่ แล้วก็เสริม คันว่าสิเสริม กำนึงหั่น กำนึงหั่นก็ว่าอยากให้มันนั่นอยู่ คันบักหลาดมันบ่ดินมันเฮ็ดอยู่แม่ปี
เดี๋ยว มาจะสุดพี่ล่ะ
ยกออกนำซานี่ ถ้ามันเปลี่ยนกันไป เฮาลงหั่นนะ ยามเฮาลงแล้วมัน
โอ้ ในหั่นบ่ เดี๋ยวข้อยสิบอกมันย่างเข้าไป
นั่นแหละ บอกมันอยู่ดอก แต่ว่าเฮา
แล้วมัน
มันมาเฮ็ดแบบนี้ก็บอกกันหลายคนเนี่ย
ยามเมาจะไปบอกได้ไหลเรืออย่างเดียว
บ่ได้บอกดอก อันนี้มาเพื่อไว้แล้วเทื่อ คันว่ามื้อนี้เมือเว็นเนี่ย เราเทื่อรถขึ้นไปก็โยกให้เนี่ยนะ เปิดดอก เออ ว่ารถหยังลงมา
มอเตอร์ไซค์ เออ เดี๋ยว
บ่ได้ไปทางใดบ่
บ่ บ่มีงานในช่วงนี้
เออ
โควิดเนาะ บ่ให้มีงานมีการเนาะ
โอ้ ยังว่า
โอ้ย สิได้ไปทางใด หาเลาะเล่นนำบ้านนี่ <laughs> เนาะ คลิปนี้ก็ยาวแล้ว 10 กว่านาทีแล้ว 9 นาทีกว่า 10 แล้ว จะลงเนี่ย เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปครับพี่น้อง เดี๋ยวก็กลับมาอีก ถ่ายเบิ่งใหม่ คลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ สวัสดีครับ